สวัสดีครับ สวัสดีวันหยุดนะครับผม สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะครับผม ครับวันนี้กับวันเสาร์นะครับเนาะช่างบัติก็สิเอางานมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับเนาะ เป็นงาน2ระบบนะครับผมใส่ลูก8มิลนะครับกับลูกดอกนะครับผม ตัวนี้ก็ว่าชุดนี้ก็ว่าจะ ส่งวันจันทร์นะครับ ทั้ง3ชุดนะครับผม เป็นไม้ประดู่นะครับ ไม้ประดู่แดงแกะลายกันลื่นนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นไม้ประดู่กันนะครับ ตัวนี้เป็นไม้ประดู่เก่านะครับ ไม้ประดู่เก่าเหลืออยู่ หมดแล้วนะครับสำหรับไม้ประดู่เก่า ไม้เบิดแล้ว ก็เหลือแกะลายกันลื่นนะครับผม แบบตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นประดู่แดงนะครับผม ปิดท้ายด้วยไม้ขี้เหล็กสานนะครับ ตัวนี้ก็แกะเหลือแกะลายกันลื่นด้วยกันนะครับผม ลายสวยครับไม้ประดู่2สีครับผม อันนี้ช่างบัติลองพ่นแลกเกอร์ บางๆนะครับผม คือว่าอยากเห็นลายไม้นะครับ แต่ตัวนี้เป็นไม้ประดู่เก่าแห้งหลายปีแล้วครับ ตัวนี้ก็จะติดกล้อง red dot นะครับผมตัวนี้ เพิ่นสั่งให้ติดกล้อง red dot นะครับ กับปิดท้ายโดยไม้ประดู่แดงนะครับไม้ประดู่แดง2สี จะได้ตัดกันกับพานท้ายนะครับ ก็เป็นงานคัดละเอียดนะครับผม ขออภัยนะครับขออภัยทุกท่านนะครับผมที่ บ่ค่อยได้ตอบราคานะครับ ในคอมเมนต์นะครับผมเพราะว่ามันผิดกฎระบบของเพจนะครับผม ก็รบกวนทุกท่านนะครับโทรมาก็ได้นะครับหรือแอดไลน์เบอร์โทร093นะครับ1014752ที่ว่าอยู่ หน้าเพจช่างบัตินะครับผม ก็ฝากนะครับ ฝากผลงานนำด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับเพื่อรับชมวิดีโอใหม่ๆหรือคลิปใหม่ๆผลงานใหม่ๆนะครับผม สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบงานไม้นะครับ งานไม้ก็ เป็นอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์หาปลาเฮานะครับทำมาหากินได้นะครับผม ตัวนี้ก็ลายสวยนะครับ ไม้ประดู่แดงติดกระพีนี่สวยนะครับผม คันแดงไปเบิดเลยกับบ่ค่อยงามครับ นะครับเหมือนด้านนี้นะครับ แดงไปเบิดเลยกับบ่ค่อยงาม ครับถ้ามี ติดกระพีแบบนี้นะครับลายเขาสวยดีนะครับไม้ประดู่มีเสน่ห์นะครับ เหมือนตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ลงไป หนาเติบอยู่ครับ สีเลยเข้ม ส่วนตัวนี้เพิ่งคบเพิ่งพ่นบางๆนะครับ อยากเบิ่งสีใหม่นะครับ น้ำหนักรวมก็อยู่ประมาณ2โลนิดๆนะครับผม2โล2นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นี้ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับผม เสร็จแล้วช่างบัติเอามาอัปเดตให้เบิ่งนะครับเนาะ ก็เหลือแกะลายนะครับ แกะลายกันลื่น ขอบคุณนะครับ ขอบคุณแฟนเพจนะครับ ขอบคุณ ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาใหม่หรือว่าเข้ามารับชม ฝากกดติดตามในเด้อครับ ฝากแชร์ในเด้อครับผม ขอบคุณครับ